ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ Toyota Sienta เปิดตัวรุ่น
ครับ
สองพันยี่สิบหก แล้ว บ้านเราไม่มีวี่แววว่าจะเปิดรุ่นใหม่ น่าจะเลิกขายไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวไปดู Toyota Sienta สองพันยี่สิบหก ที่ญี่ปุ่นกัน ช่วงแนะนำตัวเนี่ยสั้นลงแล้วนะครับ พี่หลามมี สาม ช่องครับ ไอ ที ก็ล้ำหน้าโชว์ ถ้าเป็นเรื่องรถก็ขับรถดีๆ และถ้าเป็นเรื่องอวกาศก็ช่องเรื่องเล่าอวกาศ ฝากกดซับกดติดตามทั้ง สาม ช่องเลยนะครับ เอาไปดูกันต่อ
เท้าความนิดนึงครับ Toyota Sienta จริงๆเนี่ย เปิดมาปีกว่าแล้วล่ะ
ฮะ
ตั้งแต่โมเดล สองพันยี่สิบห้า จนปัจจุบันเราเรียก
อันนี้สองพันยี่สิบหก
สองพัน
นะ
นี่ไม่คือตั้งเปิดตั้งแต่
อันนี้ใหม่กว่า
ยี่สิบห้า
อืม
ยี่สิบห้า กับ ยี่สิบหก กับโมเดลหน้าตาเดียวกันพี่
ฮะ
คือจริงๆ ถ้าคุณผู้ชมย้อนไปดูเนี่ยขายของเก่าอะเรียกดูได้นะฮะ เรา test Toyota Sienta น่าจะคนแรกๆเลยแหละ
อืม
ในบ้านเราเพราะว่าเนื่องจากว่าเราไปงานที่โตเกียวโมโตโชว์แล้ว
ใช่ อืมแต่ไปเช่ารถขับ
หารถเช่า <laughs> เช่าไงให้มันแปลกกว่าคนอื่นก็เช่ามา test รถนั่นเลย
อืม
นะเช่ามาแล้วเราก็
ว่าจะเช่าพวก จี ที อาร์ แล้วพอดีตังค์ไม่พอ
ไม่ไม่ตอนแรกก็จะเช่า จี ที อาร์ แล้วถ้าผมไม่ติดผมต้องพาเพื่อนผมนั่งมาในรถหลายคนเนี่ย
ห้าคน
อ่าไม่งั้นผมเช่าไปแล้ว ถ้าไม่ติดคุณวิทูลไดมอเตอริง
โอ้โหคุณลุงนุ้ย
ไม่ติดลุงนุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
ฮะโอ้โห
ผมเช่าสกายไลน์ จี ที อาร์ กันไปแล้วครับ
ฮะ
เดินติดเนี่ยสามสี่คนนะเผาอะไรเผาคุณผู้ชมไปดูคลิปย้อนหลังเลยเดี๋ยวผมมาหาลิงก์ใส่ให้
ครับ
เพราะว่าถ้าไปดูคลิปอย่าไปทักตามคุณวิทูลนะ
ทำไมฮะ
คือเวลาขับรถหลงทางแล้ว เราก็แค่ผ่านยูเทิร์นหน้าวงเวียนหน้าเราก็วงกลับมาแต่เราออกทางเดิม ทั้งคันเขาไม่มีใครเห็นนะคุณวิทูลผมอะ
ถามว่า
อ้าวเอ เอ็งกลับทางเดิมทำไมทำไมถามทำไมกำลังถ่ายคลิปอยู่ถามทำไม รู้กันทั้งคลิปเลยว่า เอหลง
<laughs> อันนี้มันเป็นระบบคล้ายๆ A ดาร์ป่ะ A หลงเนี่ย
คล้ายกันสร้างมาปีนึงแล้วพี่เป็นมีปีแล้ว
โอเค อ่ะ
อ่ะกลับมาดูรถครับ
ดูหน้าตาเซียนต้า
หน้าตาเซียนต้าตัวนี้จริงๆหลายๆคนไม่ต้องใครหรอกผมเองอ่ะก็อยากให้เข้าเพราะจริงๆผมเองก็เป็นแฟนพันธุ์แท้อยู่เหมือนกันเพราะใช้เซียนต้าของภรรยาใช้อยู่
ฮะ ครับ
ก็แต่เป็นโมเดลก่อนหน้านี้
อ่า
โมเดลนี้ซึ่ง
โมเดลเดียวที่ประเทศไทยมีขาย
มีมีถ้าพูดอย่างเป็นทางการโมเดลเดียวแต่ถ้าพูดอย่างไม่เป็นทางการรถ grey market มีโมเดลก่อนนี้
อ่า
มาขายอยู่
แต่ว่ามันไม่ค่อยมีใครเห็นหรอก
ซึ่งโมเดลนี้จริงๆ grey market เมืองไทยก็เอาเข้ามานะเมืองไทยน่าจะมีอยู่ประมาณผมว่าไม่น่าจะเกินห้าคัน
อืม โอ้โห
ในประเทศไทยเพราะว่าใครจะใครจะต้องจะได้เป็นเจ้าของเนี่ย
ใคร
ต้องมีความเรียกความกระเป๋าหนักและใจป้ำพอสมควร
ใครจะซื้อเซียนต้าคันละล้านกว่า
เซียนต้าคันล้านห้า
<laughs>
ใช้คำนี้เซียนต้าคันละล้านห้าคุณผู้ชมคือด้วยโมเดลที่ต้องบอกโมเดลที่แล้วเนื่องจากว่า
ฮะ ครับ
Toyota มีมีเขาเรียกมีพันธมิตรที่ดีคือทางอินโดนีเซีย
ครับ
ซึ่งเป็นพวงมาลัยขวาแบบบ้านเรา
นี่
ในตัวที่แล้วเปิดเซียนต้าขาย
อืม
เราก็เลยได้ลดในโครงการแลกเปลี่ยน
ครับ
มาขายแต่พอเป็นโมเดลตัวนี้ครับตลาดอินโดไม่มี
ครับ ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้ว
ก็มีแต่ที่ญี่ปุ่นที่เดียว
ใช่แล้ว
ซึ่งการนำเข้าจากญี่ปุ่นซึ่งเราทราบดีว่าภาษีมันจะสามเกือบสามร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
มันจะแพง
คือรถจริงๆถ้าในตลาดญี่ปุ่นเนี่ยมันอยู่ประมาณห้าแสนหกแสนบาท
ครับ
นี่คือรุ่นท็อปนะ
ครับ
ถึงมาเมืองไทยก็ล้านมาล้านห้าล้านหกฮะ
ครับ
ซึ่งทำให้ราคามันสูง ซึ่งในตลาดญี่ปุ่นเปิดตัว สอง รุ่นสองเดิมทีเปิดตัวอยู่ สอง รุ่นตอนเราไปเช่าขับเนี่ยจริงๆมันจะมีรุ่นย่อยเยอะกว่านั้นนะฮะแต่ว่า
ฮะ
สอง รุ่นหลักๆที่ผมพูดคือรุ่นรุ่นของเครื่องยนต์
ครับ
รุ่นของเครื่องยนต์ในโมเดลนี้จะเปิดด้วยเครื่องยนต์ สอง ตัวคือหนึ่งไฮบริดกับ หนึ่ง ไม่ไฮบริด
อืม
วันนั้นเราเช่าไม่ไฮบริด
อืม
กับเครื่อง สาม สูบ หนึ่งพันห้าร้อยซีซี
รหัสเครื่อง เอ็ม สิบห้า เอ เอฟ เอ็กซ์ อี
ครับ
นะฮะ ซึ่งเป็นเครื่องสามสูบ
ครับ
นะฮะ
เอ๊ะต้อง เอฟ เค เอส พี่
เอฟ เค เอส เหรอ
เอฟ เค เอส ฮะ ตัวตัวเบนซินธรรมดา
อ๋อ
วันที่เราขับ
อ๋อ ไอ F F E นี่เป็นไฮบริดอ่าอะไรไป
เป็นไฮบริดนะแต่เครื่องพื้นฐานเดียวกัน แต่ว่าอาจจะปรับเรื่องการจ่ายน้ำมันการจุดระเบิดใหม่
อ่า ครับ
นะฮะในตัวไฮบริดก็จะใช้เครื่องพื้นฐานเดียวกัน สาม สูบเหมือนกันเลย หนึ่งพันห้าร้อยซีซี
ครับ
แต่ว่าบวกมอเตอร์ไฟฟ้า
ครับ
ซึ่งวันนั้นเราก็อยากจะลองไฮบริดนะ แต่เปิดรถไม่มี
อ่า
<laughs> นะก็ทั้งสองรุ่นพื้นฐานเดียวกัน
ครับ
วางบน body ที่หน้าตาเขาเรียกผมมีข้อว่ารุ่นนี้คือหน้าตาเขาดูเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่น
อืม
คือเราเห็นหน้าตาเขาเนี่ยอืมไม่มีอะไรจะบอกว่าคำว่าไม่ใช่รถญี่ปุ่นไม่ได้
ใช่ ดูแล้วญี่ปุ่นมาก
นะ แล้วก็ความกว้างขวางซึ่งเป็นรถเอ่อ เอ็ม พี วี
ๆ ไซส์เล็ก
B B segment B segment ถ้าเป็น B segment
อืม
ซึ่งรองรับการนั่งได้ถึง หก หรือ เจ็ด แล้วแต่เบาะที่จัดวาง
ครับ ครับ
ซึ่งวันนั้นเราพิสูจน์แล้วว่าเรานั่งกันห้าคนได้
ห้าตัวใหญ่ๆ
นะตัวขนาดนี้ นั่งกันได้สบายๆนะ
<laughs> ห้า
อ่ะแล้วก็บอกว่าครั้งนี้เปิดตัวรุ่นย่อยใหม่ ชื่อรุ่นว่า
ครับ
Juno
จูโน่
Juno Juno
อืมจูโน่
นะฮะ
ครับ
ซึ่งเป็นรุ่นย่อยที่เขาแหละมีความอเนกประสงค์คือห้องโดยสารตอนหลังอะ
มันเป็นยังไง
คือโดยปกติจะมีอ่ะรุ่นอ่าเบาะห้าที่นั่งหรือเจ็ดที่นั่งแล้วแต่หรือหกที่นั่งแล้วแต่แต่ละอ่ารุ่นย่อย
ครับ ครับ
ครั้งนี้รุ่นใหม่ที่เขาเรียกว่ามีการปรับเบาะหลังเสมือนหนึ่งห้องนั่งเล่นในบ้าน
คือเอาเบาะออกหมดเลย
อ่าเหลือสองที่หน้า เหลือสองที่หน้าใช้คำนี้
<laughs> ถ้าไม่เหลือจะขับยังไง
<laughs> เหลือสองที่หน้าแล้วก็ข้างหลังเนี่ย คือสามารถใส่เบาะเข้าไปก็ได้ใส่ทำเป็นเคาน์เตอร์ก็ได้ทำเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้
เรียกว่าเข้าไปนั่งขัดสมาธิกันในนั้นเลย
อ่าฮะก็คือเรียกว่ามีความมีความอเนกประสงค์แต่เบาะเนี่ยยังอยู่บนมาตรฐานความปลอดภัยนะเพราะสามารถใส่เข้าไปแล้วล็อกตำแหน่งเบาะได้
ครับ อ๋อ
อ่าทำให้รถคันนี้เป็นรถ เหมือนเหมือนเหมือนถ้าคุณไม่ไม่ต้องการบรรทุกคนเยอะคุณอาจจะมีแค่คนหรือสองคนเนี่ยมีที่นั่งสองที่นั่งหน้าแต่ข้างหลังก็เป็นห้องทำงานส่วนตัว
อืม เป็นห้อง ห้องทำงาน ห้องนั่งเล่นห้องพักผ่อนส่วนตัวได้
อะไรอย่างนั้น อะไรอย่างนั้น บนแพลตฟอร์มของเครื่องยนต์ที่ให้เลือกว่าคุณอยากจะเลือกตัวไฮบริดก็ได้หรือจะเลือกตัว
ใช่
เบนซินสามสูบธรรมดาก็ได้
ครับผม
นะฮะซึ่งราคาค่าตัวที่นู่นเขาบอกว่าราคาจะอยู่ค่าตัวอยู่ระหว่าง
นะฮะ
สามล้านหกแสนห้าหมื่นสี่พัน เยน จนถึง สามล้านแปดแสนห้าหมื่นสองพัน เยน
ครับ
ซึ่งเราๆก็รุ่นนี้จะแพงขึ้นนะ
แต่ราคาต่างกันนะไฮไฮบริดกับไม่ไฮบริดเนี่ย
ราคา ครับ
ไม่ไฮบริดนี่เริ่มต้น สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน
อืม
ไฮบริด แปดแสนห้าพัน
อืม
โอ้โห ต่างกันเกือบเท่าตัว
อ๋อไม่ใช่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 พี่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันเนี้ย
ไม่ใช่ฮะ ราคานี่รุ่นธรรมดาหมายถึงรุ่นธรรมดาที่เป็นรุ่นธรรมดาธรรมดาแล้วก็รุ่นธรรมดาเครื่องยนต์ไฮบริด นี่คือรุ่นธรรมดาส่วนจูโน่คือราคาตัวล่าง
ไฮบริดไง
JUNO มีทั้งไฮบริดและไม่ไฮบริด
อ่า
ไม่ราคาก็ถึงบอกว่า range กว้างครับ ราคาของรุ่น JUNO เนี่ยจะอยู่ตั้งแต่ แปดแสนห้าพัน จนถึง แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน
ตามแต่อุปกรณ์ตกแต่ง
ตามแล้วตามแต่รุ่นที่เลือก
อืม
อ่าฮะ
นะฮะ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าอ่าถ้าเกิดถ้าถามมองถึงรุ่นธรรมดากับรุ่น JUNO เนี่ยจะเห็นเลยว่าราคาของ JUNO เนี่ยมีความแพงขึ้นกว่า
เกือบเท่าตัว
รุ่นธรรมดาใช่
เกือบเท่าตัวเลย
ใช่
อืม
คือต้องบอกว่านั้นแล้วเนี่ยก็ออปชันนี้
โดยการถอดเบาะออกแล้วแพงขึ้นกว่าเดิมเกือบเท่าตัว ขอบคุณมากครับ
<laughs> ออปชันนี้แพงขึ้น
ครับ ครับผมเอาเบาะของผมคืนมา <laughs> เดี๋ยวผมไปทำไอ้บุบุข้างล่างเนี่ย นั่งเล่นได้เดี๋ยวผมไปทำเองได้
ครับ เอาไม่มาตรฐานความแข็งแรง
โอ้ยเดี๋ยวผมทำแข็งกว่าเขาอีก
มาตรฐานความปลอดภัย ฉะนั้นแล้วมาเมืองไทยครับต้องรู้จักราชารถตู้นะ
ฮะ ฮะ
ทำเบาะรถตู้
ต้องต้องมารู้จักร้านทำเบาะเราครับ
เราสามารถ ทำเบาะได้นะ
ถูกกว่าเจ๋งกว่าเยอะเลย
<laughs>
<laughs> อ่าให้ดูรูปทรงของ
ครับ
เซนต้าที่ญี่ปุ่นปีใหม่นี้
ครับ ครับ
ครับ